สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ นี่ยายจอยสิมาเฮ็ดพิซซ่ายวนพี่น้อง พิพิซซ่ายวนก็สิมีแผ่นปอเปียะเนาะค่ะเนาะปอเปียะแห้ง ก็สิมีแฮม มีหอม มีออลิเวอร์ หมากออลิเวอร์ไหมพี่น้อง แล้วก็มี มอสซาเรลล่า มีไข่ไก่ มีซอสมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ ยายจอยสิเฮ็ดใส่กระทะเด้อพี่น้องเด้อ มามึงว่ายายจอยสิเฮ็ดวิธีใด มื้อนี้สิกินพิซซ่ายวน จุดเตาแล้วก็เอาพิซซ่าแผ่นพิซซ่าแผ่นนั่นปอเปียะนี่เนาะ ใส่ในกระทะ ให้กระทะมันร้อนก่อนนะพี่น้องเด้อ กระทะร้อนก็นี่ใส่ไว้ ให้เป็นร้อน พอกระทะเพิ่นร้อนแล้วเนี่ยจอยก็ตอกไข่ แผ่นนี้ร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะตอกตอกไข่ใส่ นี่ไข่บัดนี้พี่น้อง กระจายไข่ ใส่หอม ใส่ออลิเวอร์เนาะพี่น้อง ใส่แฮม ใส่ทุกอย่างลงไป เคลียร์เคลียร์ จ้อยก็สิหยอด ผู้ใดมักอันมายองเนสก็ใส่มายองเนสเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อ แล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดมักซอสบะเขือเทศก็ใส่ซอสบะเขือเทศ วันนี้ก็ใส่ชีสพี่น้อง ใส่มอสซาเรลล่าชีสเคเซ ทางนี้เพิ่นจะเอิ้นเคเซเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็จะเอิ้นชีสเนาะเนาะ แล้วแต่ผู้มักชีสแบบใดเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยมักกินมอสซาเรลล่าชีเอ่อเคเซเนาะค่ะเนาะ จอยก็ใส่ เผ็ดจักหน่อย อืมก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ให้ชีสให้ยังสุกๆก่อนอืม พิซซ่ายวนเด้อพี่น้องเด้อ พิซซ่ายวน ก็สิมีแผ่นแผ่นโปเปียแห้งเนาะพี่น้อง ก็มีเคเซเคมีชีส มีไข่ มีต้นหอม มีแฮมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาใส่แล้วล่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ยายจอยก็มาใส่จานนี่มั้ง น่ากินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กระทะนะพี่น้องเด้อ นี่ พิซซ่ายวนค่ะ จากช่องอีสานฝรั่ง อีสานฝรั่งแฟมิลี่นำเสนอพิซซ่ายวนเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนเฮ็ดหรือว่าอุปกรณ์ก็อยู่ขั้นต้นเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเมืองเด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดำให้ยายจอยอีสานฝรั่งนำในเด้อค่ะเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ยายจอยขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่มาให้กำลังใจอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ